คุณรวยขนาดนั้น แต่คุณเหยียบย่ำ คนจนน่ะ ที่ซื้อทองคุณ200กว่าบาท 3,000 กว่าบาท 9,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาท หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณอย่าบอกว่าซื้อรถ4 ล้าน แล้วมาขาย2 ล้าน เป็นไปไม่ได้ ทองทุกคนรู้หมด ไม่ได้กินหญ้าซื้อเก็บไว้ ขายต่อเพื่อเก็งกำไรถูกไหมคะ
ครับ
ทุกคนนะมีความคิดว่าอย่างนี้ บางคนนะเก็บเงินเก็บเหรียญเก็บอะไรที่ว่าคุณขาย3,000 กว่าบาทเพื่อ 99.99 99.9 1ใบ2ใบ3ใบ10ใบเขาคิดว่าตรงนั้นมันเป็นทอง เขาเลยแบบเก็บเงินทุกบาทเชื่อตัง 2,000 3,000 1,500อะไรของเขาอ่ะ เพื่อที่จะเก็บทองไว้เก็งกำไรแล้วทองเมื่อก่อนอ่ะ29,000ความหมายของเขาคือที่เรื่องมันมาบานตรงนี้ อันนี้คิดเองนะไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า เขาเห็นทอง40,000 กว่าบาท เขาก็เลยแบบว่าอยากจะมาขายเอากำไรถูกไหมคะ ทุกคนคิดอย่างนั้น ก็เลยพอไปขายปุ๊บแล้วมันไม่ใช่ทอง มันเป็นทองจริง แต่แบบว่ามันเป็นแค่จุดนิดเดียวคือ เอาจริงๆ แค่คุณพูดไม่หมดในไลฟ์สดใน YouTube ในอะไรคุณก็ผิดอยู่แล้ว แต่ความหมายของหนุ่มกรรชัยเขาพูดอันนี้คือกล้าพูดได้เลย คือมันเป็นความจริง พี่หนุ่มกรรชัยเขาบอกว่า ไม่ให้ค่าคนที่แยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ออกถูกไหมคะ แล้วเขายังเถียงว่าเขาด่าดิฉันอย่างงู้นอย่างนี้ เขาพูดถูกมึงอ่ะ แยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ออก พูดมาได้ยังไงว่า ตั๊กมันแค่ขายของเอากำไรเยอะไปหน่อย คือแบบ คำว่า โกงฉ้อโกง หลอกลวง สร้างภาพ fake news เนี่ยมันไม่ใช่เส้นบางๆนะมันคนละอย่าง กับการที่ว่าขายของเอากำไรขายของเอากำไรคือว่าซื้อผักมา10 บาทขาย15 บาท อันนี้คือเขาเรียกเอากำไร คือมึงก็เห็นแล้วว่าเออผักเป็นอย่างนี้ แต่ทองอ่ะ คุณเอาทองที่แบบว่ามันไม่ใช่ทองอ่ะ แล้วคุณมาโชว์โดยการที่แบบว่ามันไม่ใช่ อันนี้คือฉ้อโกงหลอกลวงล้วนๆแต่คุณอ่ะเป็นทนายความเรียนกฎหมายมาซะเปล่า อย่างนี้ ทำไมไม่รู้ว่าคำที่ว่าหลอกลวงฉ้อโกงผิดถูกอ่ะ คุณยังแยกแยะไม่ออกคุณแค่บอกว่า มันแค่ เอากำไรเยอะไปหน่อย มันไม่ใช่ แต่อันนี้คือไม่ใช่พีชนะ ไม่ใช่พีชสุดๆ ที่อดรนทนไม่ได้คือที่นางไปจุดธูป แล้วสาปแช่งครอบครัวของหนุ่มกรรชัยนี่บอกเลยกล้าเอ่ยชื่อ
ครับ
จะมาบอกว่ากูไม่ได้เอ่ยชื่อ เอาจริงๆเหอะ มึงกล้าไปสาบานวัดพระแก้วไหมว่ามึงไม่ได้คิดถึงเขา มึงไม่มีนิดนึงอ่ะ คิดถึงครอบครัวเขามึงเอาไหมมึงเอาไหมเดี๋ยวกูไปด้วย กูก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงกล้าไปสาบาน กูก็จะขอโทษให้กูกราบกูก็กราบก็คือกูเข้าใจและสำคัญมึงผิด แต่กูบอกเลยว่ากูกินข้าว ที่บ้านกูมีร้านอาหารกูกินข้าว กูรู้ว่าที่มึงหมายถึงครอบครัวเขาแต่เอาจริงแล้วมึงโชคดีมากเลยนะกูไม่ได้อยู่เป็นแบบเราไม่ได้อยู่ในสื่อ แต่ถ้าณวันนั้น เขามาจุดธูปสาปแช่งครอบครัวของเรา ยอมเสียค่าปรับออกเลย เราเป็นคนหนึ่งที่ว่าต้องปกป้องครอบครัว แต่เราก็คิดว่าหนุ่มกรรชัยคงจะแบบ อย่างที่เขาพูดอะ ไม่ให้ค่า ไม่ให้ราคาอย่าไปสนใจ แต่การที่คุณด่าเขาฟรีๆด่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยการที่แบบไม่มีการสั่งสอนตักเตือนบ้าง มันก็จะลามปามและบ่อยและทำอยู่เรื่อยๆมันก็ต้องโดน
สิ่งที่เขาพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเราคิดว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงบ้าง
อ่ะ เอาจริงๆเลยมันแค่คอนเทนต์แค่คอนเทนต์เอาจริงเลยมันน่าจะมีกฎหมายข้อหนึ่งนะที่ว่าถ้าทำคอนเทนต์แล้วมันทำให้สังคมมันเลวร้ายหรือสังคมมันไม่ดีสังคมมันสำคัญผิดหรือมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับสังคมคนไทยอ่ะมันน่าจะไม่มีคอนเทนต์ประเภทนี้และต้องโดนแจ้งความและติดคุก
จริงๆว่า
มันจะได้ไม่ต้องมีคอนเทนต์ประเภทนี้ถูกไหมคะ
จริงๆเราตั้งใจจะมาเจอแม่ลีน่าเลยใช่ไหม
ตั้งใจมากนั่งรถมาจากพัทยาเลย
มาจากพัทยา อ่า
คือมาเพื่อสิ่งนี้คือเอาจริงเลยมีแต่คนคิดว่าแก่แล้วปล่อยผ่านดิฉันอายุ66โอ้ดิฉันแก่ใช่ไหมป่วยไปโรงพยาบาลค่ะ ไม่ใช่มานั่งไลฟ์สดกินโน่นกินนี่แล้วไปด่าคนนู้นคนนี้เหี้ยสัตว์ชิบหายขอให้ครอบครัวมึงมันไลขอให้ว่ามึงมันไม่ใช่ คุณป่วยไปกินยาค่ะรักษาตัวเองมีตึกมีบ้านมีช่องไปซื้อข้าวกินและกินยารักษาตัวเองก่
แต่เขาบอกเขาไม่ได้ป่วยประสาทนะ
อนที่ การป่วยมันมีหลายอย่างบางทีป่วยแบบ นั่นแหละ ป่วยอยากด่าคนอะคันปากก็มี โรคแบบนี้ไปกินยาค่ะคันปากก็ไปกินยาแก้คันจบ
อย่าง การที่พี่มาวันนี้เมื่อกี้แม่บอกว่าแม่จะฟ้องเราด้วย
ฟ้องเชิญค่ะเอาจริงๆเลยนะถ้าอยากจะฟ้องเชิญดิฉันไม่มีอะไรมีแต่จุดๆกับรอยยิ้มเอาเลย
จุดนี่คืออะไร
จุดๆเดาเอาแล้วกัน
ก็คือท้าให้ฟ้องได้เลย
เอาได้เลยถ้ามีอะไรผิดแต่ระวังนะฟ้องกลับนะคะ
แล้วถ้าฟ้องกลับ
คือดิฉันมีหน้าที่เป็น สามารถวิพากษ์วิจารณ์คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณเป็นคนที่อยู่ในสื่อคุณต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นได้ด้วยและฉันก็ไม่ได้ด่าอะไรเขาเสียหายหรือว่าอะไรพูดความจริงว่าคอนเทนต์อะไรของคุณคอนเทนต์แบบว่าวันๆหนึ่งด่าคนนั้นสัตว์คนนั้นเหี้ยคนนั้นเลวคนนั้นอะไรคอนเทนต์อะไรก่อน
คนในสื่อ
แล้วเมื่อกี้ที่ทางตำรวจได้มีการเอาเข้าไปคุย
เขาไม่ได้อะไรเลย
มีการพูดคุยว่าไงบ้างคะ
ไม่ได้มีอะไรเลย คือมันเป็นสิทธิ์ของตามรัฐธรรมนูญที่ ประชาชนคนไทยสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนที่อยู่ในสื่อคนที่อยู่ในแสงในเมื่อคุณมีแสงดิฉันก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์คุณได้ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าฟ้องมาฟ้องกลับค่ะ
อย่างวันนี้ได้มาเจอ
ว่างขึ้นศาลบอกเลยลีน่าจัง
แต่เขาบอกเขาไปขึ้นศาลไม่ไหวนะร่างกายเขาอย่างนี้
ไม่ไหวเอาจริงเลยนะท้าเลยถ้าฟ้องมาห้ามส่งทนายความหรือห้ามส่งตัวแทนมาเด็กค่ะฟ้องอยู่กับฉันเจอกัน
อย่างวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆเราอยากคุยอะไรกับเขาไหมครับได้พูดคุยกันตัวต่อตัว
เอาตัวคุณเลยดีกว่า คืออยากจะบอกว่าเอาจริงนะ จะพูดว่าป้าต้องพูดแม่ แต่กูมีแม่คนเดียวจบ เอาเป็นว่ามนุษย์ป้าละกัน มนุษย์ป้าประตูน้ำ ต่อไปนี้เวลาจะทำอะไรจะด่าจะพูดจะคอนเทนต์อะไรของคุณนั่นน่ะแต่อย่าให้พูดภาษาคุณเลยจะให้พูดภาษาคุณก็พูดเป็นแต่ว่ามันมาเยอะ คิดก่อน เรียนหนังสือมาก็สูงเป็นทนายคงทนายความมาก็น่าจะรู้ว่าผิดชอบชั่วดีคืออะไรอะไรสมควรไม่สมควรแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคุณหนุ่มกรรชัยอ่ะเขาช่วยเหลือสังคมและมันเป็นหน้าที่และมันเป็นรายการของเขาที่เขาอ่ะจะต้องพูดความจริงออกมาให้สังคมน่ะคนไทย76 ล้านคนเนี่ยได้ดูว่าอันไหนเท็จอันไหนจริงอันไหนปลอมอันไหนไม่ปลอม คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบมาดงมาด่าเขามานู่นมานี่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ดีถ้าเกิดว่าเขาผิดอะไรแจ้งความจบไม่จำเป็นต้องมาไล่ด่าเขาแบบนู้นแบบนี้ คือเอาจริงอะที่เขาพูดมันถูกแล้ว อย่าไปให้ค่าคือวันนี้ได้ดูตัวจริงนี่คือแบบ เอาจริงไม่เห็นมั่นเหมือนในจอเหมือนใน YouTube เหมือนในอะไรเลยเอาจริง คือแสดงว่าทุกอย่างไอ้ที่นั่งกินนู่นกินนี่เอาจะพูดภาษาจุดๆไอ้ที่นี่เนี่ยเอาเข้าปากเนี่ย คือแบบมั่นแค่ในจอหรือเปล่า
เรามาวันนี้มาด่าหรือว่ามาเอาแสง
ไม่ได้เอาแสงไม่ได้อะไรวันนี้ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นแต่มีความคิดว่าทุกคนอยู่ใน YouTube อยู่ใน Facebook อยู่กับเขาเขียนด่าเขียนด่าคือแบบอยู่แต่ใน Facebook อยู่แต่ในอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็ไม่หยุดนึกออกไหม คือมันจะต้องเป็นตัวแทนหมู่บ้านและที่จะต้องมีเสียสละวันนี้แต่วันนี้พร้อมอยู่แล้ว ถ้าฟ้องมาพร้อมขึ้นลงขึ้นศาลเพราะว่าสุจริตในการที่วิพากษ์วิจารณ์และสิ่งที่พูดเป็น ข้อความอันทุกอย่างเป็นจริงหมดเลยไม่มีอะไรที่เป็นเฟกไม่มีอะไรทั้งสิ้น
แสดงว่าฟาดเสร็จวันนี้ก็นั่งรถกลับพัทยาต่อ
กลับเลยค่ะกลับ
เปิดร้านไหมฝาก
ไม่ได้ไปไหนอย่าบอกแม่ไม่รู้
<laughs>
อ้าวเหรอ
เอาไม่ได้
แล้วคิด
จริง
บอกแม่เหรอครับ
ว่าวันนี้แม่รู้ไหมคะ
แต่เราพูดซะเยอะเลย
แม่รู้ไหม
แต่วันนี้เจอแน่
น่าจะรู้ทั่วประเทศแล้วนะ
แม่รู้แล้ว
ๆแม่ขอโทษค่ะแต่มันไม่ได้แม่ก็เห็นหนูดู YouTube หนูดูข่าวทุกวันตาจะเป็นแบบแพนด้าอยู่แล้วข่าวเรื่องนี้แม่
แม่ไหน อ๋อแม่
ให้กำลังใจพี่หนุ่มยังไงบ้างครับเรา
ก็เลยบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยอะไรที่มันดีสำหรับประชาชนคนไทยพี่หนุ่มทำต่อค่ะอย่างน้อยๆถ้าไม่มีใครอยู่ข้างๆก็คือหนึ่งดิฉันเป็นหนึ่งในนั้น คือเราไม่ได้แบบว่าเข้าข้างคนที่มีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านหมื่นล้านพันล้านมาจากการโกงบอกเลยว่าดิฉันไม่ให้ค่าอันนี้สำหรับตัวเองนะต่อให้แบบรวยขนาดไหนแต่คุณรวยมาจากการที่แบบเหยียบย่ำคนมาโกงช่อโกงอะไรแต่ถ้าคุณรวยมาโดยการแบบทำมาหากินสุจริตเราโอเคเรายกย่องเราขอบคุณและเราสรรเสริญแต่ถ้าคนลักษณะแบบนี้เอาให้จมดินและ อยากให้เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบอย่างอย่าให้มันมีเคสแบบนี้อีก